หลับตาอยู่ อ้าว บีบหัวนม บีบหัวนม
ได้ยัง
ได้แล้ว ไป
นักกีฬาลงสนามนะคะ
กินอะไรมาวะ
1-0
พี่แจง ฝังพักเดียวนะ
2-1 3-1 4-1
ไอติม เบียร์ เบียร์ นั่ง
5-1 2-5 19-12 20-12 21-12 13-21 14-21. 22-14 23-14. 24-14.
เกม
โอ้ยใช้ความสามารถโชว์พระตัวนะน้องเข็มบอกว่าน้องเข็มไม่ต้องกระโดดน้องเข็มแค่ตรงเอาก็พ้นแล้วนะ ภาษากลางเขาเรียกตูงใช่ไหม แบบนี้แบบยืดตัวยืดตัวแล้วจะตรงใช่ไหม ไม่แข็งแรงภาษากลางนะ น้องบุ๊กแก้เกมมาเข็มตรงไม่เข็มบอกว่าจะตรงอีกรอบหนึ่งแต่แกตรงไม่พ้นนะ โอ้โห เกือบ ชานนท์ว่าไงโอ้ยชานนท์บอกว่าไม่ต้องตบแรงแค่ตะกิดแค่ไปนึกก็พอนะชานนท์นะ หายใจลึกๆครับอย่าหายใจทางเหงือกนะครับหายใจลึกๆอย่าหายใจทางเหงือกนะ เสือไปแล้วขวางเข้า น้องบุ๊กตั้งให้เข็มต้อง โอ้ยแต่ละคนนะครับฝั่งนี้นะกลัวลูกเจ็บของกลัวลูกตกของเข็มนะครับเข็มบอกว่าไม่ตกแรงนะไม่ตกแรง นักกีฬาฝั่งบีนะครับขาอย่าตายนะครับขาอย่าตายนะ ลูกเสิร์ฟของอภิสรานุโลเสิร์ฟมาแล้ว ทีนี้ว่าไงทีนี้โอ้ โอ้น้องแต๋ววิ่งไม่ทันนะน้องแต๋วบอกว่าจะก้าวขา จัดแล้วนะแต่ว่าน้องแต๋วว่าโอ้ขาสั้นเกิน ฮะ แต้ว ระวังลูกเสิร์ฟของชานนท์ให้ดีนะลูกเสิร์ฟของชานนท์นะเป็นลูกพิฆาตนะครับ กูจะรั่ว ให้ตายดีกว่า โอ้ตั้งไว้แล้วครับทีนี้ว่าไงทีนี้ว่าไงโอ้ทีนี้ ลูกไม่พ้นเน็ตนะครับ อย่าหายใจทางเหงือกนะครับอย่าหายใจทางเหงือกกินเหล้ากินได้นะมีแรงกินนะแต่พอเล่นกีฬาไม่มีแรงนะเข็มเสิร์ฟมาเข็มเสิร์ฟมาออกไม่ออกออกโอ้โห เข็มบอกว่าน้องเข็มบำรุงขนมจีนเข้าไปแล้ว3ภูมินะครับ นั้นมีแรงเลย อย่าอ้าแขนแดงเพื่อนเหม็นเต่า พี่ละ ลงขวาง ลองได้วิ่งไม่วิ่งวิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งนะครับไม่วิ่งนะครับไม่วิ่ง ต่อไปจะเป็นลูกเสิร์ฟของทีมเอนะทีมเอแต้มขณะนี้เราเป็น20-18นะจากน้องแต๋วนะครับน้องแต๋ว
เต้วเต้วเต้ว
ปุ๊บผางออกไม่ออกไม่ออกนะไม่ออกปุ๊บแกกันเลยโอ้ยกำลังยืนงงอยู่ลูกจะมาหาคุณเปล่านะไม่มานะ ต่อไปนะแต้มก็เป็น21-18นะ21-18แล้วตั้งสติเพิ่มปุ๊บ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแต่ว่ามันต้องขยับไปซ้ายมือนิดนึงมันลงในสนามไอ้นี่มันออกขวาเลยมันออกมันพ้นเลย ทีนี้บ้าหมดนะทีนี้บ้าหมดปุ๊บโอ้ยอะไรนะสาวน้อยนะตะเกียงแก้วนะ อาจารย์เหินอาจารย์เหินมือ โอ้ยไอ้ ตะกอนว่าไงโอ้ ตะกอนหลอนพี่มาได้จนได้นะว่าจะตกไปทางหาอาจารย์เหินนะแต่สกุลหลอนเก่งนะหวังนี้หลอนเก่งนะ ตั้งแต่มีลูกนะหลอนเก่งนะ ตั้งเป็นไงพี่มาหน้าก็หลอนปุ๊บหลอนไม่โอ้พี่นะหลอนเป็นเหมือนกันนะ เท่าไหร่นะครับตอนนี้แป้งได้เป็น22-ต่อ20นะครับ น้องไอเสิร์ฟเหยียบเส้นหรือเปล่าเหยียบเส้นหรือเปล่า บอลแก้ไปน้องบุ๊กตั้งพี่ละโดนต้องปุ๊บ ปางยังไงโอ้ชานนท์บอกว่า แก้ไอ้อะไรนะรับพันนี้อย่ารับซะดีกว่านะ น้องไอตั้งสติตบลูกข่มขู่แล้วนะตบลูกข่มขู่เสิร์ฟปุ๊บปาง โอ้เสิร์ฟแรงนะไปกินอะไรมาเนี่ย โอ้โหได้ผลนะน้องไอกินหมูป่าพ่อชาติเข้าไปนะ และคืนเห็นว่าเสียงดังนะร้องเพลงจนเขาร้องเรียนนะเมื่อคืนนะ เสียงดังนะเมื่อคืนนะเขาร้องเรียนนะ แต่เป็น21-24นะครับฝั่งบีตามนะ น้องไอบอกว่าถ้าไม่หยอกไม่แซวเมื่อกี้นะ เกมต้องเป็นของน้องไอ โอ้ นักกีฬากรุณารับบอลให้ดีๆครับเดี๋ยวขนมในปอดนี่กระเด็นพลาดหายหมด อย่าให้ลูกวอลเลย์เข้ามาในเต็นท์กองรายการนะครับเดี๋ยวขนมในปอดหาย เอาลาว ทีนี้นะครับตั้งยังไงโอ้โหน้องบุ๊กตั้งพี่รับตบ จบเกมนะครับนักกีฬาจับมือนะครับนักกีฬาจับมือ นักกีฬาช่วยกรรมการด้วยนักกีฬาช่วยกรรมการด้วยกรรมการ